รูปจริงหรือรูปหลอกนั่นเองนะครับ อันนี้ผมขอเริ่มเลยนะ อันนี้รูปหลอกนั่นเองนะ ไม่ต้องพูดเยอะนะครับ โอเค อีกรูปหนึ่งครับ เป็นในส่วนของ re-season นะ ซึ่งมันจะมีตัวอาคาอินุ แล้วก็อันเนี้ยคือกองทัพเรือ ผมบอกเลยนะ เป็นไปไม่ได้ อันนี้เป็นไปไม่ได้ <laughs> คือผมไม่ได้บอกว่าเป็นไปไม่ได้จากอาคาอินุนะ เป็นไปไม่ได้ที่มันจะเป็นกองทัพเรือมาสามตัว เป็นไปไม่ได้ ไม่มีทางครับ ยังไงให้เพื่อนๆลองสังเกตเนาะ ทุกครั้งที่มัน re-season นะครับ ปกติมันจะแบบคนละสายอ่ะ คือมันจะไม่ใช่ประเภทเดียวกัน ส่วนใหญ่ที่เจอจะไม่ใช่ประเภทเดียวกันนะ แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย อ่ะเพื่อนๆลองดูดิ คิดรอโซโลไคโดมันประเภทเดียวกันหรอ ไม่ใช่ครับ คือมันต้องตรงข้ามเสมอหรือว่าคนละกลุ่มไปเลย ที่จะเจอเป็นแบบนั้นนะครับ ดังนั้นหมายความว่าสามตัวนี้อันนี้คือ fake อันนี้ fake ละ ไม่มีอะไรมากนะ อยากตอบตรงนี้ก่อน เผื่อมีคนไปเชื่อเนาะ fake นะครับ แล้วส่วนว่าอาคาอินุถามว่าจะมี skin มาไหม EX ทุกตัวมันต้องมี อันนั้นน่ะไม่ต้องสนใจ คือมีแน่ แต่ส่วนที่เหลือเนี่ยมันอีกแค่วันเดียวเดี๋ยวเราก็รู้แล้วนั่นเองนะว่า re-season จะเป็นตัวละครอะไรที่มา rerun เนาะ ซึ่งส่วนตัวผมมองว่ามันน่าจะมาพร้อมกันหมดเลย ส่วนตัวนะคิดว่ามาหมดเลยครับทีเดียวบึ๊บเลยบึ๊บเดียวเลย เพราะว่าตู้พวกนี้อะไรมันก็จะออกพอดีด้วย คิดว่าน่าจะมายังไงก็มาแน่ๆแต่ตัวอะไรเดี๋ยวค่อยไปลุ้นโอเค อันดับต่อมาเราคุยในส่วนของภาพแชงบ้าง อันนี้ต้องบอกก่อนว่ามัน fake เหมือนกันนะครับ ก็ถามว่ามีอะไรต้องสนใจไหมสำหรับรูปนี้นะครับ ส่วนตัวผมมองว่าแชงมา มา ยังไงก็มา แต่ไม่ใช่ตอนนี้อีกนานครับโคตรนานเลยคือปกติให้เข้าใจเลยนะ ตัวละครถ้ามันจะวนมาใหม่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีเพิ่มเติมในคลิปนี้นะ เช่นแชงเขียว มาตอนไหน ถ้าจำไม่ผิดตอนอ่า สามจุดห้า ปี ใช่ป่าววะ ถ้าจำไม่ผิดนะช่วงแชงอ่ะเออ สามจุดห้า ปีหรือ สี่ สามจุดห้า ถูกแล้วเออแชงมา สามจุดห้า นะครับสองปีผ่านมาช่วงเวลาเดียวกันแชงขาวมา ให้ให้เคลียร์ตรงนี้ก่อนนะแชงขาวมาโอเคย้อนกลับครับในส่วนของตัวละครเอ่อฟี่เนื้อ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมาก่อนแชงก็คือมาตอนสามปี มาตอนสามปีนะ แล้วตอน สี่จุดห้า ปี สี่จุดห้า ปีนะย้ำนิกะมา โอเคไหมพอนิกะมาเฮ้ยเดี๋ยว หรือว่านิกะลูฟี่จะมาอีกใช่ใช่เนี่ยก็เลยจะบอกต่อนี่ไงใช่มาปีนี้แหละแต่ร่างไหนอ่ะอีกเรื่องชัดเจนยังมาแน่อีกร่างมาแน่ปกติลูฟี่จะมาทุกปีครึ่งอันนี้คือผมเฉลี่ยจากของเก่าที่เกมเคยทำนะครับก็คือสามปีใช่ไหมแล้วก็ สี่จุดห้า หกปี เป๊ะเลย <laughs> เป๊ะเลยแต่บอกบังเอิญว่าตอนนี้เมะมันดันปิดอ่าพอมันปิด ปีครึ่งนั่นแหละเตรียมตัวมาแน่มาแน่ๆร่างสู้แซทเทิลอ่ะว่ากันง่ายๆเหอะหรืออาจจะเป็นร่างสู้คิสรุเนาะที่ใช้มือจับอ่ะ สูงผมบอกเลยคือปีนี้เต็มตัวลูฟี่นิกะถ้าใครแบบเอ่อถ้าถามผมนะ ตัว C อ่ะถ้าเป็นหนวดดำผมเอาหนวดดำก่อนหลังจากนั้นผมอาจจะข้ามยาวเพื่อไปรอลูฟี่เลยเพราะมีสิทธิ์สูงมากๆแต่ส่วนตัวเชื่อว่าน่าจะมาตอนครึ่งปีก็คืออีกหกเดือนข้างหน้าเจ็ดเดือนนั่นแหละเออแปดเดือนอ่ะคุณมีเวลาเก็บเพชรยาวเลยครับ ได้แน่ๆวงเล็บถ้าไม่ใช้เพชรมั่วนะถือว่าผมบอกถึงอนาคตก่อนเลยนะยังไงก็มาเพราะว่าหกปีรอบนี้ยังไงก็หนวดดำแต่ลูฟี่อ่ะอาจจะมาอีกร่างหนึ่งและลูฟี่เพื่อนๆรู้อยู่ใช่ไหมซับได้เหรียญได้แน่ๆเมนได้ด้วยและไอฟี่ตัวเนี้ยมาตอน สี่จุดห้า ปีและคิดดูดิแม่งเล่นจนถึงหกปีอ่ะเออนี่เราเพิ่งมาเปลี่ยนตอนปู่มาลูฟี่เล่นไม่ได้นะ จริงๆปู่มาลูฟี่เล่นเล่นไม่ไหวจริงๆนะแต่ก่อนหน้านั้นอ่ะเล่นยาวเลยนะปีครึ่งอ่ะ <laughs> โคตรนานเลยนะดังนั้นถ้าใครมียังไงก็คุ้มและตัวมันการันตีแพงซับได้เหรียญได้คือได้หมดผมเลยอยากบอกว่าเออเนี่ยคลิปนี้ก็อยากบอกเป็นประมาณนี้แหละส่วนตัวละครแชง เอากลับมาที่แชงนะ ทุกๆสองปีอ่ะเพื่อนๆก็คิดดูเนี่ยมันเพิ่งมาอ่ะมันเพิ่งมา แปดปีไงไม่ต้องพูดเยอะไอเอ่อ เจ็ดจุดห้า ปีอ่ะเออก่อนมันจะมานะอีกสองปีไม่ต้องไปเดาว่ามันจะมันมาแน่แต่อีกสองปี <laughs> ไม่ต้องรีบมันเพิ่งมามันไม่มาซ้ำหรอกโอเคไหมยกเว้นลูฟี่มันมีหลายร่างไงเห็นไหมสี่ดาวสามดาว Legend อี เอ็กซ์ มันมีครบลูฟี่มันปกติแต่ลูฟี่เยอะดีแล้วเพราะว่ามันเป็นซับได้ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเห็นภาพและเคลียร์นะครับผมโอเคอ่ะจบไปประมาณนี้